สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักแบบรายเดือนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น อี พี สามเดือนไตรมาสสองได้แก่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนะครับดวงการงานการเงินความรักของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเป็นที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดย อี พี นี้นะครับผมจะอ้างอิงการโคจรดวงดาวจากการใช้ปฏิทินแบบสุริยยาตหรือว่าเป็นปฏิทินแบบไทยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับที่เชื่อว่าเป็นว่านที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับสามารถที่จะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้อีกด้วยนะครับซึ่งสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับรุ่นที่หนึ่งก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและได้ผ่านพิธีที่เข้มขลังมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยเฉพาะหัวเชื้อจากรุ่นหนึ่งนะครับก็มาสู่รุ่นสองนะครับซึ่งมีทั้งครูบาอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เป็นสายเสน่ห์โดยตรงนะครับและก็ครูบาอาจารย์ทางสายใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของวิชาตัวว่านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในรุ่นสองเนี่ยจะพิเศษมากกว่ารุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับเด่นในเรื่องของการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับเรื่องของการพูดจาเป็นทรัพย์นะครับการดีลงานลูกค้าสำเร็จนะครับสัมภาษณ์งานสมหวังนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับสามเดือนไตรมาสสองได้แก่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับแน่นอนว่าท่านเนี่ยมีดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพกรรมะที่แปลว่าการงานหลักนะครับซึ่งดาวจันทร์นั้นโคจรทุกสองวันครึ่งนะครับผมจึงไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาไล่ให้ได้ทุกวันนะครับผมก็จะมาพิจารณาดูว่ามีดาวอะไรมากุมมาเล็งเรือนภพการงานกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับในช่วงของเดือนเมษายนยังคงไม่มีดาวอะไรมาอยู่ที่เรือนกรรมะการงานเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีดาวใหญ่ที่ดีถึงสองดวงนั้นนะครับมีการโคจรโยกย้ายนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวพระเสาร์จริงๆดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะครับที่แปลว่าครอบครัวก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับธุรกิจเกี่ยวกับทางบ้านงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับจะโคจรมาอยู่เรือนปุตตะทำมุมตีโกนถึงลัคนาเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวของท่านนะครับก็จะเป็นช่วงเกณฑ์ดีจากนี้ไปประมาณสองปีครึ่ง ชาวราศีตุลมักจะมีความสำเร็จนะครับที่มาจากคนในครอบครัวนะครับหรือว่าธุรกิจทางบ้านธุรกิจครอบครัวก็จะมีการเติบโตขยับขยายมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับหรือว่าใครทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีตุลจากนี้ไปประมาณสองปีครึ่งเลยนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการทำงานประจำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็จะเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุนชาวราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของดวงวาสนาการงานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับและที่สำคัญชาวราศีตุลนะครับคุณจะมีบุตรบริวารที่ดีนะครับเข้ามาร่วมช่วยด้วยนะครับหรือว่าใครต้องการจะมีบุตรมีลูกก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับที่ชาวราศีตุลนั้นจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งเดิมทีดาวบุตรบริวารคือดาวพระราหูไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิเสวยตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคอยู่แล้วนะครับทำให้ชาวราศีตุลนั้นจะมีข่าวดีเรื่องของบริวารเข้ามาอย่างที่บอกเลยนะครับแต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยมันมีกรณียกเว้นอยู่อย่างหนึ่งนะครับจริงๆไม่ใช่แค่เมษาหรอกยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะครับคือจะมีดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ปัตตนิพอเจอกับดาวพระราหูมันเป็นคู่ศัตรูคู่หนี้สินนะครับทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมักจะมีอุปสรรคปัญหาการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของบริวารจริงๆบริวารมันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีแหละอันนี้ต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับผมเพราะว่าดาวบริวารได้เทวีโชคอันนี้ยังไงก็ต้องขอบอกว่าดีนะครับมาอยู่เรือนปัตตนิด้วยและสิ่งที่น่าเป็นห่วงนั้นก็คือเรื่องของคู่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีปะปนกันมาชาวราศีตุลก็ไปพิจารณาดูละกันตามเกณฑ์นี้เลยนะครับแต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์เรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินในตลอดทั้งสองเดือนนี้นะครับอาจจะมีการกู้ยืมทำธุรกรรมการเงินอะไรพวกนี้นะครับก็มีเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับหรือว่าการทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามอันนี้ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดคำจามักจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะนะครับทีนี้นะครับในช่วงของวันที่สิบเก้าเมษายนที่จะถึงนี้นะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนิทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับหรือว่าเพื่อนเนี่ยจะนำข่าวดีโชคดีด้านการเงินการงานมาสู่ชาวราศีตุลเพราะว่าดาวเพื่อนเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคยังไงชาวราศีตุลนะครับจากนี้ไปประมาณหนึ่งปีนะครับมักจะมีโชคมาจากการทำงานร่วมกับผู้คนหมู่มากหรือว่าการติดต่อประสานงานต่างๆจะเป็นผลสำเร็จดีนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของดาวประจำตัวชาวราศีตุลกันบ้างนะครับได้แก่ดาวพระศุกร์นั่นเองเนาะนะครับดาวประจำตัวชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่แปดเมษายนไปจนถึงสี่พฤษภาคมจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นมีพลังมั่นคงสูงสุดนะครับทำให้ชาวราศีตุลนั้นก็จะมีความมั่นอกมั่นใจมีพละกำลังทำอะไรเนี่ยมันก็มีเกณฑ์สำเร็จขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่มาอยู่มรณะเนี่ยนะครับในเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับอาจจะแปรปรวนนะครับหรือว่าอาจจะอารมณ์โมโหหงุดหงิดง่ายนะครับบางทีก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับบทจะมั่นใจก็มั่นใจบทจะขาดความมั่นใจก็ขาดความมั่นใจไปเลยนะครับและชาวราศีตุลช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะครับโดยเฉพาะใครต้องการไป เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับหรือว่าไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างๆนะครับมันมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลนะครับและหลังจากวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภาแล้วนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลนะครับมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักนะครับทำอะไรก็มีเกณฑ์แต่เรื่องราวดีๆเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งใจไม่มีอะไรที่ชาวราศีตุลจะต้องหนักใจนะครับและในช่วงของสามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไปชาวราศีตุลนะครับใครที่กำลังมองหาโปรเจกต์งานใหม่ๆนะครับหรือว่ากำลังรอคอยงานใหญ่ๆนะครับรวมไปถึงใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่จริงๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ดีมาโดยตลอดแหละแต่ว่าพิเศษสุดก็คือช่วงสามสิบพฤษภาไปจนถึงสามสิบมิถุนาเนี่ยดาวประจำตัวเรามาตกเรือนการงานก็เลยทำให้ชาวราศีตุลอาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการทำงานนะครับเพราะว่าเป็นช่วงขาขึ้นของท่านนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลนะครับดวงวาสนาการงานของท่านจะเด่นชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับใครทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสได้ขยับขยายใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงของตั้งแต่สามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับพอหลังจากสามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปดาวประจำตัวจะโคจรมาตกเรือนภพลาภะเป็นเรือนภพโชคลาภนะครับชาวราศีตุลอันนี้นะครับมีเกณฑ์ดีอย่างมากเลยเรื่องของการเงินนะครับตั้งแต่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปเขาเรียกว่าดาวประจำตัวไปตกขุมทรัพย์บ่อเงินบ่อทองโดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับชาวราศีตุลจะเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับยังไงก็ลองเสี่ยงโชคดูบ้างนะครับเผื่อจะมีโชคดีเข้ามานะนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาแล้วก็ราศีตุลพิจารณาตามการโคจรของดวงดาวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีตุลนั้นนะครับในเรื่องการเสริมดวงให้หาเป็นบ่วงหน้ากระบาดมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะตามคติความเชื่อโบราณอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับฟังเป็นนิทานก็ได้นะครับใครที่บูชาหรือว่ามีบ่วงหน้ากระบาดพบติดตัวเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่าจะมีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับโดยเฉพาะหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อในตำนานของศรอินทรชิตที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้กับอินทรชิตเวลายิงออกไปจะกลายเป็นงูไปรัดศัตรูนะครับคนโบราณจึงเชื่อว่านอกจากจะเด่นเรื่องของการทำมาหากินแล้วนะครับยังเด่นในเรื่องของอำนาจวาสนานะครับเกี่ยวกับการป้องกันคุ้มภัยอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะครับในช่วงของสามเดือนไตรมาสสองนี้นะครับเป็นไปได้หาเป็นบ่วงหน้ากระบาดมาบูชาติดตัวไว้บ้างจะได้เสริมความร่ำรวยความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานและยังช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องการทำบุญนั้นชาวราศีตุลให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำหรือไม่ก็ไปล้างห้องน้ำก็ได้นะครับให้ทำบุญในวันจันทร์ได้จะดีนะครับเนื่องจากเป็นวันของดาวเจ้าเรือนการงานหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับเงินใส่ซองนะครับขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบห้านะครับเนื่องจากเป็นกำลังของดาวจันทร์เจ้าเรือนภพกรรมะการงานนั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลนะครับแน่นอนว่าคุณมีดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระที่แปลว่าการเงินหลักแล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องของการเงินก่อนอันดับแรกนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนไปจนถึงสิบพฤษภาคมนะครับดาวพระอังคารยังคงอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับทำให้ชาวราศีตุลนั้นจะเด่นเกี่ยวกับดวงการเงินนะครับเรียกว่าหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็มักจะสำเร็จสมหวังไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเรือนสุภะมันคือเรือนแห่งความสำเร็จพอดาวการเงินมาอยู่เรือนแห่งความสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับแถมมุมนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมตีโกนถึงลัคนาเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงแล้วก็ส่งพลังมาถึงตัวของชาวราศีตุลนั่นเองนะครับเลยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลจากนี้ไปดวงการเงินท่านจะเด่นเป็นอย่างมากมีโอกาสจะร่ำรวยนะครับมีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะครับหรือว่ามีช่องทางใหม่ๆในการทำเงินการหาเงินนั่นเองนะครับท่านค้าขายท่านทำอะไรก็มักจะได้กำไรผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะสบายอกโล่งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและในช่วงของวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวการเงินจะโคจรมาอยู่เรือนภพกัมมะเรือนการงานทำให้ชาวราศีตุลนะครับในเรื่องของการเงินการงานจะเด่นควบคู่กันมาเลยนะครับเรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็มักจะมีเรื่องของผลประโยชน์กำไรการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับทำดีๆก็มีเกณฑ์จะร่ำรวยนะครับส่วนใครที่นะครับทำธุรกิจส่วนตัวแน่นอนเรื่องการค้าขายการติดต่อต่างๆจะเป็นผลสำเร็จดีได้กำไรกลับมาใครที่ทำงานประจำนะครับเรื่องของโบนัสค่าคอมเงินพิเศษต่างๆก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับในเรื่องโชคลาภการทำงานตั้งแต่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปจะเด่นจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับและในช่วงของวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่เรือนภพลาภะนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลนะครับดาวการเงินมาทับเรือนโชคลาภแน่นอนครับดาวการเงินหลักมาทับเรือนโชคลาภเขาเรียกว่าจะมีโชคแบบฟุกๆเข้ามาถึงสองชั้นนะครับยังไงก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในเรื่องของผลประโยชน์กำไรต่างๆมันจะได้แล้วได้อีกคือมันมาทับเรือนการเงินเขาเรียกว่าจะมีโชคถึงสองชั้นนะครับคือได้แล้วได้อีกได้อยู่เรื่อยๆนะครับยังไงช่วงนี้ชาวราศีตุลนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองเนาะนะครับถามหาเรื่องอุปสรรคนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินดาวการเงินไม่ได้ไปตกอริมรณะวินาศยังไงผมมองว่านะครับในตลอดทั้งสามเดือนไตรมาสสองนี้ดวงวาสนาการเงินมีแต่รุ่งกับรุ่งมีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตชาวราศีตุลอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาและก็ราศีตุลทุกคนทุกท่านเลยละกันนะครับชาวลัคนาและก็ราศีตุลนะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับเพราะตามโบราณเนี่ยนะครับเขาจะเชื่อว่าใครที่บูชาแก้วไหมทองหรือเอาแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวเนี่ยจะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของด้านโชคลาภการเงินนั่นเองนะครับตามคติความเชื่อเนี่ยนะครับแก้วไหมทองเนี่ยจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะครับมีอยู่แถบทางภาคเหนือของประเทศไทยของเรานะครับโดยเฉพาะที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับลักษณะของเขาจะเป็นหินใสนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติข้างในเนี่ยจะคล้ายๆเส้นด้ายหรือเส้นไหมสีทองนะครับถ้าสีดำเขาจะเรียกว่าเป็นแก้วขนเหล็กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีทองเขาจะเรียกแก้วไหมทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนโบราณจึงนำเอาแก้วไหมทองเนี่ยนะครับมาทำเป็นอัญมณีนะครับเป็นของมงคลติดตัวเช่นเป็นหัวแหวนก็ดีนะครับเป็นจี้ห้อยคอเป็นต่างหูก็ดีนะครับคนโบราณเชื่อว่าจะช่วยเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยนั่นเองเนาะยังไงชาวราศีตุลนะครับควรหาเป็นแก้วไหมทองมาติดตัวไว้บ้างก็จะได้เสริมความร่ำรวยให้แก่ตนเองนั่นเองเนาะนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชาวราศีตุลหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำบุญในวันอังคารด้วยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนสัตว์ที่ปล่อยนะครับหรือไม่ก็เงินทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของดวงความรักชาวราศีตุลนะครับแน่นอนว่าอย่างที่บอกเลยดาวการเงินกับดาวความรักเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งเมษายนไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยนะครับดาวความรักของท่านจะอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับทำมุมตีโกนถึงลัคนานะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าสุภะมันคือความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลคนที่โสดนะครับคนที่โสดเน้นๆเลยเนี่ยมีเกณฑ์ดีนะครับที่จะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนะครับโดยเฉพาะใครที่ความรักเนี่ยมีการ return ก็ดีหรือได้เจอคนใหม่ๆก็ดีเนี่ยนะครับจากนี้ไปมันจะสำเร็จมากขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้วางแผนเรื่องของการสร้างครอบครัวนะครับโดยเฉพาะใครที่มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้แล้วหรือว่าความรักของใครมีการ return บ้างนะครับก็มีโอกาสจะกลับมาพบกันนะครับแล้วก็มีโอกาสวางแผนเรื่องของการแต่งงานงานวิวาห์ในอนาคตด้วยนะครับเนื่องจากมุมนี้เป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวของชาวราศีตุลและสุภะส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสำเร็จและเป็นเรือนภพที่มักจะสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวเพราะฉะนั้นคนโสดนะครับเสน่ห์แรงมีเกณฑ์จะมีคนที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับและในช่วงของวันที่สิบพฤษภาคมดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพกรรมะการงานหลักนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานละนะครับหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทำงานด้วยกันนะครับช่วยกันทำงานนะครับโดยเฉพาะใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะช่วยเหลือกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะครับสำหรับคนโสดเลยนะครับมีโอกาสจะได้เจอคนรักคู่ครองมาจากการทำงานส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสดีที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำมาหากินนะครับและหลังจากวันที่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะเป็นเรือนภพโชคลาภการเงินเงินพิเศษแล้วนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเด่นเป็นอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหลักนะครับเรื่องของโชคลาภและที่สำคัญมักจะมีโชคลาภแบบฟุกๆที่มาจากเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับโดยเฉพาะใครที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสจะได้แฟนที่นอกจากหน้าตาดีแล้วเนี่ยก็คือได้แฟนรวยนั่นเองนะครับถ้าผู้ชายก็หนูตกถังข้าวสารดีๆนี่เองนะฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเป็นลัคนาราศีที่ดวงความรักกับดวงการเงินถือว่าดีเป็นอย่างมากเลยในตลอดทั้งสามเดือนไตรมาสสองนี้นะครับหยิบจับทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับและมักจะได้โชคที่มาจากเพศตรงข้ามอีกด้วยต่างหากนะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจและส่งเป็นแรงใจดีๆให้ชาวราศีตุลทุกคนเลยนะครับดาวความรักไม่ได้ตกอริไม่ได้ตกมรณะไม่ได้ตกวินาศถามหาเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายสิ่งที่ไม่ดีย่อมไม่มีปรากฏเกิดขึ้นแก่ชาวราศีตุลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับไหนๆดวงก็ดีอยู่แล้วเสริมพลังเสริมความมั่นใจเสริมดวงตัวเองนิดนึงนะครับให้บูชาเป็นนาคเกี้ยวนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับด้วยรูปลักษณะที่เป็นพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่บ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับโดยเฉพาะใครที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักนะครับดาวในพื้นดวงอาจจะไปตกอริมรณะวินาศเลยทำให้ดวงความรักเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วอาจจะดีสู้คนอื่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นบูชานาคเกี้ยวนะครับจะได้รักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนลักษณะของพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่นั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับตามคติความเชื่อนาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาคเกี้ยวแล้วนะครับเขาถือว่าเป็นพิธี ถือสัจจะครองคู่ผัวเดียวเมียเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจะมีผัวอื่นเมียอื่นไม่ได้ชาวราศีตุลนะครับเรื่องความรักบูชานาคเกี้ยวแล้วจะดีนะครับส่วนเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับก็ให้ทำเหมือนกับเรื่องของการเงินนะครับหาโอกาสไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์แต่ว่าจำนวนที่ทำบุญนะครับขอให้เป็นจำนวนคู่นะครับเช่นแปดคู่อะไรประมาณนี้หรือไม่อย่างน้อยก็สักสามคู่ก็ได้นะครับเลขสามเนี่ยเป็นเลขของดาวพระอังคารนะครับส่วนเลขแปดเนี่ยเป็นกำลังของดาวพระอังคารนั่นเองเนาะให้ทำบุญในวันอังคารแล้วดวงความรักและการเงินของท่านจะดีสมหวังนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ